สวัสดีสายๆวันพุธนะคะ เดี๋ยวเรามาชมสวนค่ะ อัปเดตสวนหลังจากกลับมาจากไทยนะคะ มาดูมุมนี้ก่อนเลย ต้นรับส์นะคะ ก็เป็นแบบนี้ค่ะ เมล็ดของเขานะคะ เดี๋ยวพอเขาแก่เนี่ยเขาก็จะเอาไปสกัดเป็นน้ำมันนั่นเอง เดี๋ยวจะพามาชมนี่ค่ะ มุมนี้อลังการที่สุดก็มาชมนี่ก่อนเลยบวบนะคะ ใหญ่มากค่ะบวบลูกนี้แก่แล้วนะ ลูกนี้แก่แก่จริงๆ ดูความใหญ่ ดูความใหญ่ค่ะเนี่ยเห็นไหม คือมือกำไม่ถ้วนเห็นไหม ใหญ่มากอะ่ะ คือว่ามันใหญ่มากๆเลย ใหญ่มากๆเลย เห็นไหม สามอาทิตย์ค่ะ ตรงนี้ก็อีกลูกนึง เดี๋ยวลูกแก่ลูกใหญ่ เราก็จะเก็บไว้ทำพันธุ์นะคะ อันนี้ก็ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ แต่ก็แก่แล้วเช่นกัน ก็จะรู้ว่าแก่หรือไม่แก่ก็ดูจากอายุของมันนะคะ เพราะว่าเราจำได้ว่ามันโตวันไหนเนาะ นะ ลูกเล็กๆก็ทยอยกัน ทยอยกันโตเต็มเลยค่ะ ดอกตัวเมีย ตัวเมียก็จะมีลูกติดมาเลย แล้วก็มีดอกอยู่ที่ปลาย แล้วก็ตัวผู้ก็จะมีก้าน แล้วก็มีดอก อันนี้ก็คือบวบซุกินี่นะคะ ใหญ่มาก ก็เลยต้องพามาชม น้องฝนขอมาค่ะ อัปเดตสวนผักให้ชมหน่อย อันนี้ก็กอนี้ก็นี่เห็นไหมเยอะแยะเลย ก็เมื่อวานหรือเปล่าเก็บกินไป ก็มีลูกทยอยกันโตอยู่เรื่อยๆแล้วก็นี่ก็เป็นมะเขือเทศที่นำมาปักชำ ลูกเห็นไหม อุ๊ย อันนี้ลูกใหญ่ นี่ นี่ค่ะ แครอท แครอทสวยมาก แครอทสวยมาก เดี๋ยววันหลังนะคะ จะพาเก็บแครอท วันนี้ยังก่อน วันนี้ชมสวนนะคะ คลิปนี้ คลิปนี้อัปเดตสวนหลังจากจากบ้านไปสามอาทิตย์เนาะ สลัดก็ <laughs> ออกดอกค่ะ สูงมากเลยเห็นไหม เดี๋ยวจะเก็บเมล็ดพันธุ์ นี่เห็นไหม ต้นนู้นก็สูง เคโอไดโนก็ถูกกินนะคะ ไปบางต้น สลัดอันนี้ก็ลงก่อนไปไทยนะคะ ตอนนี้ก็โตกำลังน่ากิน อันนี้ก็คือผักชีลาวค่ะ เห็นไหมสวยมากเลย กำลังออกดอก <coughs> โอ้ย กลับถึงสวีเดนโดยสวัสดิภาพแล้วนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆท่าน ที่คอยเป็นกำลังใจให้กันตลอดมานะคะ อันนี้ก็คือเคล ไดโนหรือว่าเคลดำสวัตโคล มาถึงก็ทำการ ทำความสะอาดแปลงผักแล้วก็ไล่บี้ไอ้เนี่ย หนอนที่มากินนะคะ นี่ก็มีตัวหนึ่งนี่คิดว่าน่าจะใช่ หนอน มากินใบเยอะมาก แต่ว่าตอนนี้ก็คิดว่าน่าจะใกล้หมดแล้วนะ มีแบบเป็นหนอนแล้วก็มีมีที่ยังเป็นไข่อยู่ก็มีก็ไล่บี้ทุกวันค่ะช่วงนี้ อันนี้ก็สลัดอีกต้นหนึ่ง นะ เขาก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆแบบนี้ แล้วก็ในที่สุดก็ ออกดอกที่ยอด เดี๋ยวดอกนี้เราก็จะเก็บทำเมล็ดพันธุ์นั่นเอง ดอกบานชื่นสวยมาก บวบลูกนี้ก็จะเก็บทำพันธุ์นะคะ ฟักทองก็เลื้อยลงมา มันมีลูกนะ แต่ว่าแกน แกนค่ะแกน ไม่ทราบเป็นเพราะอะไร เดี๋ยวเราไปชมในบ้านปลูกผักกันเนาะ อันนี้ก็คือกระเจี๊ยบค่ะ กระเจี๊ยบก็ดอกก็ ออกมาเยอะแยะเลย แล้วก็ เหลืองค่ะ แล้วก็ร่วงหล่น ดอกไม้นี่ดกดก องุ่นสุกงอมค่ะนี่เต็มเลย ก็ทยอยเก็บกินเรื่อยๆนะคะ เห็นไหม สุกงอมก็จะกลายเป็นสีน้ำเงินเข้มค่ะ นี่ อ้าวแมวเรียก นี่ อันนี้ก็คือสุกงอมนะคะ องุ่น ลูกไม่ใหญ่นะ ลูกเล็กแต่หวานค่ะ สุกงอมแล้วหวานนะ อันนี้ก็ ข้าวโพดค่ะ ชนหลังคาละสูงมาก แล้วก็พริกก็กำลังออกดอก ข้าวโพดออกฝักตรงนี้ นี่ค่ะ เห็นไหม แล้วก็ตรงนี้ก็มีอีกฝักหนึ่ง มะเขือเทศก็ สวยงามมากค่ะ ต้นเขาใหญ่มาก นี่เห็นไหม ต้นเขาอ้วนอ้วนอ่ะ ก้านเขาน่ะ เนี่ย เนี่ย ก็แดงแล้วบางส่วน เดี๋ยวไปดูข้างในค่ะ อันนี้ก็โหระพาใบกะเพรานะคะ ก็เพิ่งเด็ดกินไปเมื่อวานเนาะ มุมนี้ก็ เหมือนเดิมค่ะ อันนี้ก็ข้าวโพดอีก ในนี้มีสองต้นมุมเนี้ย แล้วก็มีแมงลัก แล้วก็โหระพาเนาะ กะเพราอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ ผักแพรวเอ่ย แล้วก็มุมนู้นก็มะเขือเทศ เห็นไหมแดงแล้ว นี่ค่ะมะเขือเทศแดงแล้ว ก็มาเด็ดกินไป นี่เห็นไหม ตรงนี้ก็แดงแล้วสวยมากเลย นี่เห็นไหม นี่ เดี๋ยวเด็ดมากินสักลูกไหม นี่ค่ะ รุ่นนี้สีแดงเข้ม สุกแล้วนะ อืม หวานอร่อยค่ะ หวานฉ่ำ อร่อยมากมะเขือเทศ จากแม่คุณพอทิก อ่ะ ทีนี้เราไปชมมุมนู้น ของบ้านปลูกผัก อุ้ยกระเจี๊ยบ สวยค่ะ ต้นกระเจี๊ยบชอบมาก ดอกไม้ก็โด่งดก จากบ้านไปสามอาทิตย์กลับมาดอกไม้บานรอเต็มเลย อันนี้ก็เคลดำค่ะ แปลงนู้นก็ เคลต่างๆ สตรอเบอรี่วายแล้วนะคะ ดอกทานตะวันบานแล้ว ดอกบานชื่นดกดก ดกมากๆเลย ดอกบานชื่น ดก มากๆ สวยด้วย นี่ค่ะ สวยมาก อุ้ยมีผีเสื้อด้วยค่ะนี่ เห็นไหม <laughs> ดกมากๆเลย สวยมาก มะเขือเทศข้างนอกก็ เริ่มโตนะคะ นี่ยังเขียวอยู่ค่ะ เห็นไหม เยอะอยู่นะ เยอะอยู่นะ ในนู้นก็มี นี่เห็นไหม อันนี้ต้นแก่นตะวันค่ะ เขามีหัวนะ หัวอยู่ข้างล่างค่ะ คลิปนี้พาชมสวนล้วนๆ ล้วนๆเลยค่ะ อันนี้ดอกทานตะวัน องุ่นเริ่มสวยละ เริ่มสวยละ แต่ว่า ดอกมันน้อยค่ะ เพราะว่าเริ่มต้นน่ะเราไม่ได้ใส่ใจ มัวแต่ไปสนใจอย่างอื่นค่ะ ก็เลย ออกฝักอยู่ไม่กี่ฝัก ออกฝักมาออก ออก อ่า ออกผล ออกดอกอยู่ ไม่กี่ช่อนะคะ หนึ่ง สอง แล้วก็ตรงนู้นอีก ตรงนู้นอีก รู้สึก ไม่แน่ใจว่าอยู่ตรงไหนอีกหนึ่ง ก็คือมีแค่สามพวงเท่านั้น แต่ก็ไม่เป็นไร ปีหน้าเอาใหม่ นี่ดอกทานตะวัน มีผึ้งมากินน้ำหวานตลอด ผีเสื้อก็มา ตอมผักเคลไดโน อ่ะ มาถึงมุมสุดท้ายค่ะ อาจจะไม่สุดท้าย เดี๋ยวจะอัปเดตแอปเปิลด้วย เคลค่ะ เคล เคล เคลไดโนกับเคลม่วง นี่ ดอกบานชื่นกันดกดก ดกมากๆเลย คือมันดกมากอะ นะ ดาวเรืองก็ดก เคลไดโนก็สวย เคลม่วงก็ งาม มีแมลงมากินใบ สะพรุนเลย แต่ว่า กำจัดออกไปแล้วนะ อุ้ยหนอน เจอหนอนค่ะ เจอหนอน เจอปุ๊บเราก็ต้องบี้ค่ะ อุ้ยเจอตัวใหญ่ด้วย หนอนตัวใหญ่เลยตรงนี้ ออกมาซะดีๆ นี่แน่ หมดยัง หมดยัง โอ้ย เดี๋ยวนะ ตัวเล็กป่ะเนี่ย คือเขา เขา เขาแฝง โอ้ย นี่อีกตัว เขาแฝงตัวอยู่ตามใบไม้อะ ตามซอกตามอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เขาเหมือนกิ้ง กิ้งก่าหรือจิ้งจกหรืออะไรอะ เขาจะปรับสีให้มันเหมือนกับผักอะ มองไม่ออกเลย มองแทบไม่ออกเลย โดน โดนทุกยอด ก็ต้องคอยมาบี้ทุกวัน สวยค่ะ สวย โดยรวมถือว่าเขาก็ไม่ได้รับความเสียหายนะคะ นิดหน่อยแค่นั้นเอง ก็ปลูกผักแทนดอกไม้ จะกินก็มาเก็บ ไม่กินก็เก็บไปดูเล่นเป็นดอกไม้นั่นเอง นี่ก็สวนหลังบ้านนั่นเองนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะชมแอปเปิล แอปเปิลสุกแล้วนะ นี่ก็คือแอปเปิลค่ะร่วงหล่นเต็มเลย ดีเลยค่ะ เดี๋ยวเก็บไปทำปุ๋ยในถังปุ๋ยหมัก ยังมีพื้นที่อยู่นะคะ เดี๋ยวจะเก็บแอปเปิลไปทำปุ๋ยหมัก ดกจนกิ่งแทบหัก คือว่ามันดกมากๆค่ะ นี่เห็นไหม กิ่งนี้รู้สึกว่าจะหักลงมาหรือเปล่าเนี่ย ทำไมมันเกือบถึงพื้นอะ อาจจะหักเนี่ย ไม่หักก็เออ มันไม่หักแต่ว่ามันโน้มลงมาเพราะว่าแอปเปิลลูกหนักมาก นี่ค่ะเห็นไหมร่วงหล่นลงมาเนี่ย ปุ๋ยชั้นดีเลยแหละ ปุ๋ยจากแอปเปิล สุกแล้วนะคะ กินได้ นี่ นี่ก็คือแอปเปิล แอปเปิลต้นนี้อร่อยค่ะ หวานฉ่ำ เดี๋ยวๆๆ